อ่านรู้เรื่องคำศัพท์ ขนมรังผึ้ง ขนมรังผึ้ง มาลี ต้อม ป๋อง งานเลี้ยงปีใหม่ปีนี้ คุณครูให้นักเรียน แบ่งกลุ่มกัน ทำอาหารแจกเพื่อนๆ ในโรงเรียน กลุ่มของมาลี เลือกทำขนมรังผึ้ง มาลีรับหน้าที่ เตรียมส่วนผสม ป๋องดูแล เครื่องทำขนม ส่วนต้อมเอาขนมใส่จาน อยู่อยู่ ป๋องโวยวายขึ้นว่า ตั้งนานแล้ว ทำไมเครื่องทำขนมยังไม่ร้อน มาลีว่า ใจเย็นเย็นสิป๋อง นี่ไงเธอลืมเสียบปลั๊ก